นี่คือ AirTag นะครับที่เชื่อมกับ iPhone เครื่องนี้อยู่ ซึ่งมีการแจ้งเตือนจาก iPhone ว่า ควรเปลี่ยนแบตเตอรี่ AirTag แบตมันเหลือน้อยแล้วเหรอ เราเช็คได้ยังไงว่าแบตของ AirTag เหลือเท่าไหร่ รวมถึงถ้าจะเปลี่ยนแบตเปลี่ยนยังไงนะครับ เคยแนะนำไปแล้วแต่ว่าเราจะมา ทำอีกครั้งหนึ่งเพราะนี่คือการเปลี่ยนครั้งที่ 2 ของผมนะครับ เริ่มต้น ผมใช้งาน VoiceOver ร่วมกับ iPhone อยู่นะครับ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ทาง Apple ช่วยให้ผู้พิการทางสายตาเข้าถึงและใช้งาน iPhone ได้นะครับผม ดังนั้นสื่อนี้ถ้าคนทั่วๆไปมาติดตาม ก็ดูตามเมนูที่มีกรอบ อย่างเช่นตอนนี้ผมแนะนำเพื่อนๆว่าให้ไปหาแอปพลิเคชัน
ค้นหาของฉันแต่สองครั้งเพื่อเปิด
ค้นหาของฉันนะครับผม ตอนนี้ผมใช้งานร่วมกับ VoiceOver นะ ถ่ายยังไงไม่ตรงขออภัยผมเป็นคนตาบอดตาใสเหมือนกัน เพื่อนๆคนตาบอดที่ติดตามอยู่ก็ 1 นิ้วแตะ2ครั้งที่แอปพลิเคชันค้นหาของฉันหรือ Find My กันเลยนะครับปึ๊บเข้าไปนี่
ค้นหาของฉัน กระเป๋าเป้ของนายหมอคอม สิทธิโชค 89 เครื่องหมายทับ2ถนน ดินแดงตอนนี้
ตอนนี้ผมอยู่ที่มูลนิธิคนตาบอดไทยนะครับผมอาคารสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยซอยบุญอยู่นะ ก็ คุณสามารถตั้งชื่อของ AirTag ของคุณได้ ซึ่งผมตั้งไว้ว่ากระเป๋าเป้ของนายหมอคอม ซึ่ง เราอยู่ตรงนี้ก็คือคอยแอปค้นหาของฉันให้คุณมาโฟกัสที่แท็บที่ 3
รายการแท็บเลือกอยู่ สิ่งของแท็บ3จาก4
มันจะมีแท็บหลายแท็บนะครับ แท็บเพื่อน แท็บอุปกรณ์ แท็บสิ่งของ ให้มาอยู่ที่แท็บสิ่งของนะครับ แล้วก็ เมื่อคุณ 1 นิ้วแตะ2ครั้งเลือกที่สิ่งของแล้วก็จะเจอ AirTag ที่คุณมีอยู่ อาจจะมี 1 ชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้น แล้วแต่คุณตั้งชื่อ แตะตรงกลางหน้าจอครับปุ๊บ
กระเป๋าเป้ของนายหมอคอม สิทธิโชค 89 เครื่องหมายทับ2ถนน
เขามีการแจ้งผมมาว่าแบตเตอรี่เหลือน้อยนะควรเปลี่ยนแบตเนี่ยผมก็เลยเข้ามาแล้วเจอชื่อในส่วนของเนี่ยกระเป๋าเป้ของผมนะครับให้ปัดขวามา
กระเป๋าเป้ของนายหมอคอม แบตเตอรี่ชาร์จอยู่ที่ 15%ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงาน
เขาก็บอกว่า แบตเตอรี่ของ AirTag ตัวเนี้ยที่อยู่ในมือผมตัวนี้นะครับ เหลืออยู่ 15% นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับนี่ 15% ซึ่ง เขาแจ้งมาอย่างนี้ตั้งแต่ประมาณเดือนมิถุนายนตอนนี้เดือนสิงหาคมแล้วแสดงว่าอาจจะแบตเตอรี่ประมาณเหลืออยู่สักต่ำกว่า 25% 20% เนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนมาเป็นระยะซึ่ง เราสามารถกดเข้าไปที่ชื่อของ AirTag ของเราอีกทีนึง
กระเป๋าเป้ของนายหมอคอมสิทธิ
ปัดซ้ายกลับมาตรงนี้นะครับพอแบตเหลือน้อยเนี่ยเรารู้เปอร์เซ็นต์ได้ด้วยนะจริงๆเขาไม่ได้ชาร์จอยู่นะแต่ว่า มันเป็นแบตที่มีแบตเตอรี่ในตัวนะเราก็เคาะเข้าไปที่ชื่อของ AirTag เราครับเคาะไปปุ๊บ
แบตเตอรี่ชาร์จอยู่ที่ 15%
ซึ่งพอแบตเตอรี่เหลือ 15% เนี่ยเดี๋ยวผม 1 นิ้วปัดขวานะครับ
แบตเตอรี่ต่ำ
เขาก็จะแจ้งว่าแบตเตอรี่ของ AirTag ที่ผมมีอยู่ตัวเนี้ยแบตเตอรี่ต่ำนะครับแล้วก็
ไม่มีคุณสมบัติบางอย่าง
เขาก็จะทำบางอย่างไม่ได้เพราะแบตเตอรี่ต่ำนะครับผมดังนั้นแบตเตอรี่ต่ำใช้งานต่อได้ไหมใช้ได้แต่จะทำงานบางคุณสมบัติไม่ได้ปัดขวาครับ
เปลี่ยนแบตเตอรี่
เขาก็แนะนำให้ผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ โอ้เปลี่ยนเลยเหรอปัดขวาครับ
ส่งเสียงดังปิดปุ่ม
แล้วระบบส่งเสียงดังยังทำงานได้อยู่ไหมเราก็สามารถ1นิ้วแตะ2ครั้งหรือใช้ Siri ให้ส่งเสียงดังไปที่ AirTag ของเราก็ได้เดี๋ยวลองเคาะครับยังมีเสียงไหม
ส่งเสียงดังกำลัง
อ้าวยังมีอยู่ยังมีอยู่เนี่ย ยังมีอยู่นะครับเนี่ยยังมีอยู่ แสดงว่าคุณสมบัติการส่งเสียงยังใช้งานได้นะครับผมอ่ะโอเคดังนั้นเดี๋ยวขออนุญาตปิดออกมาก่อนนะ
ปิดปุ่ม
ปิดออกมาก่อนให้อยู่หน้านี้นะ
ตำแหน่งที่ตั้งของฉันค้นหาของฉัน
ปึ๊บ แล้ว
แต่สองครั้ง
เปลี่ยนดีไหมเลยตอนนี้ซึ่งก็ไปหาแบตเตอรี่มานี่ได้ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับก็ไปซื้อมาก้อนหนึ่งประมาณ50 บาท 50-60 บาทนะครับ ของยี่ห้ออะไรเพื่อนๆที่คนตาดีหมอคงมองเห็นเนาะก็หาซื้อได้ตามร้านทั่วๆเป็นแบตเตอรี่ CR 2032ป่ะใช่นะตัวนี้ครับแบตเตอรี่ไซส์นี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอลองถอดตัวนี้ก่อนแล้วกันนะวิธีการถอดเคยบอกไปแล้วนะครับ ตัว AirTag มันจะมีเหมือนเหรียญ10เนาะด้านบนเนี่ยมันจะเป็นขอบแล้วมีโลโก้ Apple ใช่ไหมครับให้จับตรงนิ้วเราจับตรงขอบนิ้วชี้เราจับตรงขอบก็ได้ขอบซ้ายขวาแล้วเอานิ้วโป้งแตะด้านบนที่มันเป็นนูนขึ้นมาตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือน อุปกรณ์2ชิ้นนี่ต้องอธิบายเพราะว่าเพื่อนๆคนตาบอดบางคนติดตามอยู่นะครับแล้วมีก็เอานิ้วโป้งแตะที่ขอบนูนด้านบนนะครับผมนูนด้านบนแล้วก็นิ้วชี้เรากดไว้ที่ด้านขอบนอกสุดนิ้วโป้งมาอยู่ที่ตรงกลางด้านบนก็แล้วก็หมุนเหมือนหมุนสวนทางกันเนี่ย เดี๋ยวผมต้องหมุนไปทางไหนอ้าวหมุนมาทางทวนเข็มนาฬิกานะครับมันก็จะเด้งขึ้นมานี่ครับมันเด้งขึ้นมาแล้วฝาของ AirTag เด้งขึ้นมา เปิดฝาปั๊บ แล้วก็ ผมวางฝา AirTag ไว้นะครับแล้วถ่านเนี่ยเดี๋ยวผมขอสำรวจถ่านก่อนนะครับเพราะก็คว่ำมันลงมาแต่ว่าเดี๋ยวต้องสำรวจกันนิดนึง วิธีการก็คือถ้าเอาด้านเรียบๆไว้ ด้านเข้าหาตัวเรานะครับแล้วก็ด้านที่เหมือนมีโค้งมนเนี่ยลงไปด้านล่างก็คือด้านเรียบๆหาตัวเราด้านที่มันมีขอบสักๆลงไปด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตที่จะวางอุปกรณ์ AirTag ไว้ พอเราเป็นคนตาบอดนะครับเราก็ต้องสำรวจก่อนที่จะแกะนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราก็ขอแกะถ่านก้อนใหม่แกะยังไงเลยครับเนี่ย เดี๋ยวนะครับ ฉีกเลยแล้วกันเนี่ยครับก็ทำลายกันไปนะครับเนี่ย เอาง่ายๆเนี่ยถ่านที่เราแกะออกมาด้านเรียบมันก็จะ จับเจอเลยเดี๋ยวขออนุญาตนะครับนี่คือถ่านก้อนใหม่แล้วอ๋อด้านตอนนี้ผมแกะถ่านก้อนใหม่ไปแล้วครับ
ไฟหน้าจอรีลง
ไฟหน้าจอหลีลงแล้วเหรอ
รูป ID ค้นหาของฉันแต่สองครั้งเพื่อเปิด
นี่ครับ อันนี้ก็เราก็เมื่อกี้ยังไงนะ เอาด้านที่เรียบๆไว้อยู่ด้านบนใช่ไหมครับผมแล้วก็ด้านที่มีโค้งมนลงด้านล่างนะครับผมด้านที่มีโค้งมนลงด้านล่างใส่ลงไป ปั๊บ แล้วก็เอาฝากลับมาลองปิดลงไปแล้วลอง หมุนหาล็อกให้เจอนะครับเพื่อนๆหมุนหาล็อกให้เจอ หมุนหาล็อกให้เจอแล้วก็หมุน หมุนทวนเข็มหมุนตามเข็มกลับมา มันก็จะล็อกปุ๊บได้ละอันนี้ล็อกหรือยัง เดี๋ยวขออนุญาตหมุนใหม่ทีนะ กดลงปะเดี๋ยวเมื่อกี้มันเหมือนจะติดแล้วก็มันเป็นอะไรครับเพื่อนๆเราก็หมุนหาลงล็อกปุ๊บแล้วก็หมุนตามเข็มกลับคืนมานิดนึงมันก็จะล็อกเลยเมื่อกี้มันมีเสียงดึกๆอันนี้ผมเอาเข้าออก2รอบนะครับเราต้องตั้งค่าอะไรใหม่ไหมเดี๋ยวไปที่แอปพลิเคชัน
โบลตั้งอัปเดตเร็วค้นหาของฉันแต่สองครั้งเพื่อเปิด
ค้นหาของฉันนะครับขออภัยนะครับ AirTag ที่ใส่ถ่านใหม่อยู่ข้างๆกดเข้าไปที่ค้นหาของฉันปุ๊บแล้วไปอยู่ที่แท็บที่ 3
ค้นหาของฉันกระเป๋าเป้ของนายหมอคอมสิทธิโชค 89 เครื่องหมายทับ2 ถนน
นี่ครับ
กระบุสิ่งของที่พบปุ่มกระเป๋าเป้ของ
เนี่ย ตอนนี้แบตเตอรี่ไม่ขึ้นมาแสดงแล้วนะครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยตอนนี้
กระเป๋าเป้ของนายหมอคอมสิทธิโชค 172 เครื่องหมายทับ1ถนนดินแดง ตอนนี้อยู่กับคุณ ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง จากนั้นแตะ
ตัวแบตเตอรี่ว่าเหลือน้อยเนี่ยก็ไม่แสดงว่าแบตเตอรี่เหลือ 15% เดี๋ยวผมลองเคาะเข้าไปครับ เคาะเข้าไปที่
แบตเตอรี่ชาร์จอยู่ที่หนึ่งที่จับควบคุมแผ่นข้อมูล
นี่ครับเมื่อกี้ได้ยินนะครับแบตเตอรี่ชาร์จอยู่ที่100แต่เปอร์เซ็นต์ยังพูดไม่ทันจบเนี่ยเราก็จะรู้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ได้เหมือนกัน
กระเป๋าเป้ของนายหมอคอมสิทธิโชค
เนี่ยครับ
อยู่กับคุณปุ่ม
เนี่ยอยู่กับผมอยู่เนี่ย
ตอนนี้ปุ่ม
ตอนนี้
ส่งเสียงดังปิดปุ่ม
ก็คือไม่แจ้งให้เราเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วเพราะพลังงานแบตเตอรี่เต็ม 100% แล้วครับแล้วก็1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ
ส่งเสียงดังกำลังเชื่อมต่อ
นะฮะ แต่ผมก็รู้สึกเหมือนกันนะครับว่าเนี่ย เสียงมันก็ดังเท่าเดิมแบตเตอรี่เหลือ15แบตเตอรี่เหลือ100แต่ว่า คุณสมบัติในส่วนของการค้นหา มันน่าจะทำได้เต็มกลับมาเต็มร้อยดังนั้นถ้ามีการแจ้งเตือนเรื่องของการเปลี่ยนแบตเตอรี่ AirTag นะครับผม คุณ อาจจะชะล่าใจได้ประมาณ 1-2 เดือนเนาะผมลองให้แล้วแต่ว่าในกรณีที่ ไม่ได้ส่งเสียงหาเขาบ่อยๆนะครับเขาก็จะอยู่กับเราได้ประมาณ1ปีบวกลบ3เดือนแล้วกัน ประมาณ10 เดือนถึง15เดือนคุณก็เปลี่ยนทีนึงราคาของแบตเตอรี่2032เนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณก้อนละ20 บาทซึ่งมันมีราคาในราคาตั้งแต่ก้อนละ10กว่าบาท20ไปจนถึงก้อนละ60เลยอันนี้ก็อยู่ที่ความพอใจในการเลือกว่าคุณพอใจในการเปลี่ยนในราคาเท่าไหร่นะครับแต่ผมก็ได้มาก้อนประมาณ50 บาทเนาะต้องขอขอบคุณเพื่อนเจ้าหน้าที่ด้วยที่แบ่งปันตรงนี้มาให้ซึ่งหาซื้อถ่านพวกนี้ก็ได้หลายๆที่นะครับในห้างตามซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีเซเว่นก็มีเนาะโอเควันนี้ ก็มาเปลี่ยนแบตให้เช็คกันดูว่าถ้าเตือนมาแบบนี้ค่อยเปลี่ยน ค่อยเตือนเหลือสัก 15% ก็ได้ 10% ก็ได้แล้วเปลี่ยน แล้วกลับมาเช็คยังไงว่าเปลี่ยนเสร็จแล้วไม่ต้องตั้งค่าอะไรใหม่นะแค่เปลี่ยนเท่านั้นเองครับผมก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกติวันนี้ มาอัปเดตสถานการณ์เรื่องของการตรวจสอบแบตเหลือน้อย ตรวจสอบการเปลี่ยนแบตและตรวจสอบว่าเปลี่ยนแบตแล้วแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ยังไงนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ กับผมสีโชค บริการหมอคอม 1414 Plus ครับ ผิดพลาดประการโดยใดก็ต้องขออภัยอภัยพอแล้ว ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม